สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ในรอบที่ สอง นี้ถึงคราวของ Blood บ้างนะครับ ซึ่งซึ่ง <coughs> ใครเห็น deck แล้วบอก อ้าว ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> นะครับ Wrath Blood ใช่ครับ แต่ว่า <coughs> ตอนนั้นที่ผมทำเนี่ยเป็น Wrath Blood แบบ คือยังไม่ได้ปรับ deck เป็นเหมือนที่เขานิยมกันในช่วงหลังๆนะครับ เหมือนเป็น Wrath Blood แบบที่ยังยังเล่น Dark Emperor อยู่เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงเขาไม่เล่นกันแล้วนะครับ ครับผมเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า <coughs> มันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าออกมาแรกๆคนจะบอกโกงก็ตามนะครับ ตอนนี้เนี่ย Wrath Blood เขาเล่นเขาเล่นเป็นเรียกว่าเป็น Nuke Wrath Blood ครับผม Nuke ก็คือนิวเคลียร์ครับ ก็คือยังไงครับ เป็น deck ที่พยายามที่จะทำ direct damage เข้าหน้าให้มันตายตายไปอ่ะ ให้ให้อีกฝั่งรีบๆตายไปนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เราจะไม่เล่น Dark Emperor นะครับ Dark Emperor ก็คือมันก็ลงมายืนเฉยๆอ่ะแล้วก็หวังว่าเขาจะเคลียร์ไม่ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็คือคนเล่นอ่าคนเล่นจูปิเตอร์กันเยอะมาก ซึ่งมันก็ก็เลยเคลียร์ Dark Emperor ได้สบายมากครับผม เพราะฉะนั้นก็เล่นยังไง game plan ก็คือพยายามทำ Direct Damage เยอะๆแทนนี่เราจะใส่ Leslie Claw ด้วยนะครับ ใส่ใส่สามเลยนะครับ ก็เสริม Direct Damage ได้นะครับ แล้วก็อ่านี่เราใส่ Sino Diablo สอง นะครับ ซึ่งก็สามารถเอามา burst ได้ แล้วก็ใส่ Omniface สาม ครับผม ผมผมชอบ Omniface มากกว่า Sino Diablo นะ Diablo นี่คือบางทีเราเราเราต้องมีเงื่อนไขอ่ะ ก็คือบางบางทีเราจะต้องมีเวทยูเลียสอยู่ หรือเราจะต้องมีเวทโวอะไรประมาณนี้ ครับผม ก็แต่ว่ามันก็ burst ได้แรงมากนะครับผมถ้าถ้าเงื่อนไขติด แต่ว่า Omniface เนี่ย เงื่อนไขก็คือแค่ Rat อ่ะ ซึ่งเรา Rat อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะอ่าค่อนข้างที่จะพึ่งพาได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Omniface มี heal ด้วยนะครับ ครับผม ก็ตามนี้นะครับอือฮึเราก็ไม่ใส่ Dark Emperor แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้เอาน้องเรมิเลียขึ้นขึ้นปกสักทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดโดน nerf มาก็ตามนะครับ นี่อ่า Forest Bat ก็อ่ามีมีแค่ Rush แทนนะครับ ไม่ใช่ Storm แต่ก็นั่นแหละผมว่ามันก็ยังเป็นการ์ดที่ใช้ได้อยู่ดี แน่นอนว่าเก่งน้อยลงครับผม แต่ว่าก็ยังน่าเล่นอยู่เป็นการ์ด C Play อยู่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง มาเลยลุย โอ้โห แต้ม <laughs> เชลลิง แต้มไปกันใหญ่แล้ว
永遠に輝く平穏の祈り。
เขาเล่นอะไรอ่ะ ผมอยากเก็บ Dark Contract จัง ไม่เก็บ Bloodsucker ได้ไหม <laughs> หรือควรเก็บเก็บก็ได้ อ่าฮะ
よろしく。
ถ้าเขาเป็นวอร์ดก็ Bloodsucker ก็ช่วยได้ นั่นไง อือฮึ
蹴破りつけぶり高ぶるわ。飛ばしる飛び蹴り。
อือฮึ หนึ่งสองสามสี่ เราแรดได้นะ เทิร์นสี่ อุ้ย ไอ้นั่นเลย
よし。
เอางั้นเลย อ่า โอเค ผมเล่น Dark Contract ดีกว่า
闇が命ずる。
อือฮึ หรือควรเล่น Bloodsucker วะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
福音を。
อืม
闇が命ずる。
怖がれ。
煉獄の巻、
อือฮึ
ここに。
สิ่งที่แย่คือยูเลียสยังไม่มานะครับ <laughs> ปั๊มโว
もう大丈夫です。
อ๋อฮะ เล่นนี่ก็ได้ละมั้งผมว่า
金色の夜、落ちよ、古きここ、ここに道よ。
ははは。素敵に成果くださいな。
อืม นี่แล้วกันนะ
いけいけ
เอาไปเลยแปด damage
うん。もっとお高く。さらにデコって。
อืมฮึ
もう大丈夫です。邪悪を払います。
เออ อะไรวะ
笑う角には福来たる。
มือเขาไม่ค่อยดีเหรอ
煉獄。
อ่า แล้วเขาจะเคลียร์นั้นได้ยังไงอ๋อ
引き師に勝る剣だろう。
อ่า สองตัวไหมเออ
今宵
เป็นผมก็ทำอย่างนั้น
ここまで。あれれ。背徳のステージ開幕。冒涜。怖がれ。
เซต lethal ไว้
闇よ、去りなさい。
ไอ้นั่นไงเลย
よこしまなる者、
ไอ
引き分ける。
้ จูปิตวย เออ
我は雷帝、導く光なんてな。
もう大丈夫です。
奇跡神秘人に幻影。
弱者の叫びに鉄火で報いよ。
อาจจะต้อง Bloodsucker ไหมวะ Bloodsucker Urias
さあ、貴様の意志を見せてみよ。
バンピーちゃんはすごいんだから。
私の期待に応えてくれよ。
เอาอะไรดีอะ Omniface ใบหนึ่งอะ ดีว่าก็ได้ แล้วก็คลอแล้วกันอ่ะ
楽しめそうだ。
มา
金色の夜、落ちよ、古きこここに道よ。それじゃ、またな。
遅すぎる。払われました。
良きな
行くぞ。耳が痛いな。
อือฮึแบบนี้เราเซตไอ้นี่ไว้นะอุ้ยจะตายไหมวะ
やっぱり
อ้าวโอเค
私なんかじゃ。
โอ้ยเกือบไป ถ้าเขามีแบบไอ้ตัวเซเบอร์อะแล้วถ้าเขามีตัวเซเบอร์สองตัว เราตายนะ อืม เกือบไปเหมือนกันเมื่อกี้
大勝利。
I'm sorry <laughs> อ่าฮะอืม มังกร Cards can roll คืออะไร
どうなっても
<laughs> การ์ดกลิ้งได้
知りませんよ。よーし、燃えていくぞ。
อีคือโซไม่เก็บซีโน่แล้วกัน นี่แล้วกัน ยูเลียสดี
<laughs> まゆですよ。
มายูเดซิโอนี่แล้วกันนะ
赤い口づけ。
อือฮึ
怖がれ。
とろけよ。
อือฮึ
落雷は落雷より早く。
โอ้ แย่แย่แย่ไม่ดีนะเนี่ย
最高だ。
เราควรจะฆ่ามัน อ่ะ จั่วกัน อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้
赤い口づけ。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้ควรจะให้ตายให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันจะได้ประโยชน์เยอะไป
尻尾なんて巻くもんか。
แต่ก็นะ คงทำอะไรไม่ได้แล้ว
始めの日を。
最高だ。
จริงเราแรดได้นะ แรดไปผมว่า
金色の夜、落ちよ、古きここに、ここに道よ。
最後の務めさ。
邪魔をしないで。
อือฮึ
夜は品のないこと。負けるもんか。
煉獄の負けに
ปาเกรุโนกะ
ここに。
ผมว่าซิกดราก้อน
雷を捧ぐ。
มีความน่ากลัวนะ พูดเลย เพราะว่า ผมที่เล่นมันเองเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้อ่อนเลย
荒野に想像の弾みを入れる。荒野に想像の弾みを入れる。
อ๋อ
決めるよ。パッション。
แบชชั่น
叩いて伸ばして明日を作る。
อ๋อฮะ
煉獄で。
แล้ว
今宵ここまで。
さあ、貴様の意志を見せてみ。
拘束しちゃいますよ。
私の期待に応えてくれよ。
ผมไม่เก็บ ผมควรเก็บไหม ควรเก็บไหมวะซีโน่ นี่ไป นี่ไป ก็คงจะต้องยูเลียสนั่นแหละ อ่ะ ไป
楽しめそうだ。
อันไหนที่มันดิวหนึ่งนะ อ่าฮะ อันนี้
甘い。
次は何作ろう。
แล้วก็อันนี้
行くぞ。
次は何作ろう。
อือฮึ ที่แย่คือเราไม่มีฮีลแล้วนะ
雷を捧ぐ。
<laughs> เราตัดฮีลไปเลย เขากำลังจะมือหมดซึ่งเป็นปัญหา ไม่หมดแล้ว <laughs> แย่นะเนี่ย บอกเลย
遊んでやるよ。
興ざめだ。
อุ้ยเคลียร์ไม่ได้นะเนี่ย อ้วกแล้ว แย่แล้ว แย่นะ
さあ、貴様の意志を見せてみ。
โอ้ยตาย <laughs> ตายเลยอ่ะ เออ <laughs> บ้าจัง เคลียร์นี่ไม่ได้อ่ะ
Unlimited。
私の期待に応えてくれよ。どれほどのものかな。
うん。
遅すぎる。
ทำ
興ざめだ。
ทำบอร์ดว่างไว้
まあ、素敵。
สาม damage ถ้าเขามีก็จบ น่าจะจบ
悪いが全力を出す。
เออ แพ้แล้ว
荒野に創造の弾みを入れる。
キラキラしちゃう。
อ่า เคลียร์อีกนิดไม่ได้ ถ้าผม ไม่เกี่ยวเนาะ ยังไงผมก็เคลียร์ไม่ได้อะพูดเลย ถ้า เพราะว่า เอาจริงถ้าผมเก็บเลมิเลียไว้อะเคลียร์ได้ แต่ว่า แหมใครจะไปรู้ <laughs> อีกนิสมันบัฟตูดมาด้วย มัน มัน snowball มาจากที่ผมเคลียร์ไอ้ตัวสองสี่เวนนั่นไม่ได้ครับ ไอ้ตัวนั้นอยู่นานเขาเลยได้ value เยอะเลย แต่เอาจริงก็ดวงนิดนึงด้วยแหละ อ๋อฮะ โอ้ยเขาจะแกนมาร์ละ ฟิต
どうなっても
fly for fun
知りませんよ。あっちしにおまかせ。
อามาตาเซ่เก็บยูเลียแล้วกันนะ ได้อยู่ อือฮึ อ่ะ
素敵に逝去ください。
もっとお高く。まゆですよ。
滅びの中で掴むもの。
おーし、かかってこい。
คาตักเตโก้ยแย่นะเนี่ยมือไม่ดี
お命評価。
เขาเป็นอี โว ใช่ไหม
この反応は。
もっとお高く。
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยใช่เหรอวะ <laughs> นึกว่าจะ อี โว อะไรมาโอ้
前よこっち。
お命評価。もっとお高く。
奇跡し
อือฮึ
人に幻影。
魔剣よりも切れるわよ。あちしの力を受けてみろ。
我が手導く指。
あれれ。
มา
さあ、貴様の意志を見せてみろ。
邪魔をしないで。
私の期待に応えてくれよ。
ผมรู้สึกว่าซีโน่ไม่เก็บแล้วกันนะ เก็บเนี่ยแหละ เก็บ Omniface เนี่ยแหละ
楽しめそうだ。遅すぎる。
良き松を。
どれほどのものだ。行くぜ。
おいしくするわ。
煉獄の巻にここに。
เวนเจียนแล้ว อะไรยังไง
私たちは生きる。
น่ากลัว
新たなる世界で。
魔剣よりも切れるわよ。
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
それじゃあ、行くよ。
อิคโย
つなぎましょう。異なる命を。ソニックフォー、
興ざめだ。
ファイヤー。煉獄で。
อือฮึ
甘い。
金色の夜、落ちよ。
古きこここに道よ。
おいしくするわ。
心よいまで。
蹴破りつけぶり高ぶるわ。
ตาหน้าตายได้นะ
百部で乱飛ばしる飛び蹴り。
ยังฮิวไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะ แต่ถือว่าเรา top deck มาได้เดี๋ยวโอ้
わらわこれ百
ไม่ตายแล้วมั้ง
お供します。
赤なってやっちゃおう。特別サービスじゃ。
เป็น อีโว แบบนี้เหรอ
おしまいね。
<laughs> ก็ได้ละมั้ง
今宵ここまで。
どこまでも。
อ่ะ
この百面は愛の。
Unlimited。
こんなにせ裏切った。
なかなかじゃん。
อ๋อฮะ เขาโวไป โวไปแค่สี่นะ ยังไม่ห้านะ
大いに語るぞ。
私たちは生きる。新たなる世界で。
大いに語るぞ。大いに語るぞ。
แย่แล้ว <laughs> สำหรับเขานะ ไม่น่ารอดพูดเลย นั่นไง มือเขาไม่ค่อยดีเขาโวได้น้อย
眉へのご褒美はあなたの真っ赤な。
โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ Wrath Blood นะครับ ซึ่งก็เอาจริงวันนี้เป็นวันแรก post nerf ใช่ไหมเออ คนกำลังลอง deck ใหม่กันเพียบเลย แน่นอนว่า meta มันยังไม่นิ่งนะครับ แต่ผมว่า Wrath Blood มันยังเล่นได้นะ แต่ว่าเออที่เราดูแล้วก็เห็น deck อ่าใหม่ๆ ที่มันจะสามารถ rising ขึ้นมาได้เนาะเออ ก็ดีก็ดีดีกว่าเอออะไรก็Runecraft Spell Boost <laughs> บ้าบอนะครับ โอเค ได้อยู่ผมว่า meta น่าจะ healthy มากขึ้นครับผม โอเค แต่ผมรู้สึกว่า Wrath Blood ก็ยังเล่นได้ ยังเอามาไต่ rank ได้ครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเค ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ